เมียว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  เมียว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  โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแมวเป้านะ <laughs> แล้ววันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า โอ้ยโอ้ยขาดจังหวะ Toilet Tower Defense แล้วมันก็มีอัปเดตใหม่ ซึ่ง อีเวนต์นาฬิกาที่ เดิม นั่นแหละครับ ผมไม่ได้รีวิว ก็สลายหายไปแล้วกลายเป็นอีเวนต์ พราเอ้ยไม่ใช่ แซน What the fuck? พูดอะไรไม่รู้ แล้วนี่มีตู้ใหม่ Summer Case Event มันจะมี นี่ตัวแล Sunless เอ๊ะไม่ใช่ Sunglass Speakerman อู้โอ้ยทำไมมีแต่คนเถอะ แล้วก็ Beast Cameraman Cameraman สายหาดนะฮะ Surfer TV Man และ Titan Sandman เป็น mythic มันจะเป็นตัวสร้าง ฐานนะ เพราะว่ามันไม่มี damage บอกอะไรนะแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวกันนะครับทุกคน เนื่องจากครั้งนี้เป็นอัปเดตใหม่ และร้านค้าก็จะมีนี่ fan case fan case นะครับ จะมี Titan Fan Man แล้วก็พัดลมต่างๆ ยี่ห้อต่างๆ อย่างเช่นยี่ห้อ มวยตะละ แล้วก็นี่เป็นอีเวนต์พุคล้ายๆกับ อีเวนต์ สิ้นเดือนก่อนไม่ใช่สิ้นปีก่อน แต่อันนี้เป็น godly นะ แล้วก็ นี่ตัวใหม่ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นี่แหละครับ เจ้า Upgate large laser camera Man ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมอุตส่าห์เสีย Robux เติมหวังว่าคลิปนี้จะมียอดวิวเยอะนะครับ ไป ได้ปะละ เดี๋ยวแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวแค่ตัวเดียว นี่มาแล้วเข้ามาอยู่ในคลังแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Future Large ของแมนด้วย จะเป็นระดับ mythic งั้นผมจะเอาตัวอะไรออก เอาตัวนี้ออก มี Surfer TV Man ด้วย เดี๋ยวค่อย เอาไปรีวิวพร้อมกันกับไอเซตตัวนี้เลยละกัน แต่ mythic ผมน่าจะจับไม่ถึงหรอก เอาเข้ามาเลย อันนี้ก็น่าจะเอาไปรีวิว มันมีตัวไหนต้นเกมได้บ้างเนี่ยมันไม่มีตัวไหนต้นเกมได้เลย ถ้างั้นเอาหมอออกแล้วกัน น่าจะไหวอยู่แหละ ไปกันเลย แมวเป้า ผมเปิดคูณ2เงินแล้วก็คูณ2โชคไว้แล้วด้วยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพล ไปกันเลย โอ้ยขัดจังหวะ กำลังจะว้าบเลย ไปเลย แต่ง่ายทุยเอามีเดียมพอเพราะว่าเรามารีวิวตัวเราไม่ได้มาฟาร์มตังค์ ก็ถ้าไปด่าน hard ด่านไหนมาไอเซตนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้ รวมตัวต้นเกมเหมือนเดิม ไม่มีหรอกกีเลซงกีเลเซอร์ ได้สาระมีแต่คิวบิต คิวปิด คิวบิตอะไรล่ะแล้วทีนี้ผมก็จะเอาวางซานต้าทีวีมาตรงนี้ โอ้ตัวอะไรอุ้ยหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย ว่าเดี๋ยวผ้าอะไรไม่รู้700นะตัว900อีกละอีกตัว1,500ผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะ ผมก็ใช้ครั้งแรกนี่แหละ ซื้อมาด้วยนะประเด็นอะไม่ได้ สุ่มเอา Toilet มาตายกันเร็วๆ แมวเป้าอยากกินส้วมของพวกแกแล้ว แมวว่าอะไรกินส้วมวะ พูดไปมั่วซั่วตัวหลีสลิกกิ๊กกุ อุ้ย โอ้โหมีแสงอะไรระยิบระยับด้วยยังไม่ได้วางเลยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยอัพซานต้าละกันวางตัวที่เรามา รีวิวก่อน แล้วผมจะวางอย่างละตัวละกันนะ เร็วๆรีบมาสิ โอเควาง ลืมอ่านสแต็กด้วยนะจะเอาขายคิวบิตไปเลย 0.5 0.25 อู้ตีไวนะเนี่ย ดูสิ ยิงออกไปเป็นแสงสีฟ้าด้วย ตอนใหม่ของคุณดาฟักบุงมาแล้วนะทุกคนอย่าลืมไปดูด้วย จะได้ตามอัปเดตทัน เก่งมากเลยนะตัวเดียวด้วยเนี่ย ไม่ใช่ยังตัวเดียวยังไม่ได้อัปเกรดจะผ่านด่านมีเดียมได้เลยนะเฮ้ย พันแรกแค่2,000เว้ยรีบอัพก่อนดีกว่า400 damage 400บวกไป1,600ระยะ35บวกไป5 cooldown เท่าเดิม เฮ้ยมีกระเป๋ามา ไม่ไหวปะเนี่ย ไหว ตีไว damage 2,000ตีโคตรไวด้วย โอ้หลุดไหมเนี่ย ไม่ ขั้นต่อไป damage 2,000 บวกอีก 1,500 ระยะบวกอีก 5แล้วก็ cooldown ลบไป0 เอ้ยลบไป 0.05 เอาเว้ย หลับไม่เป็นไร อัปเกรดเลย ได้ติด jetpack เข้ามา อุ้ยทำไมกล้องเรืองแสงอย่างนั้นน่ะขั้นแรกมีเปล่า ไม่รู้อ่ะ ไม่ไหวไหมเนี่ย damage 3,500 cooldown 0.2 วิ เฮ้ย Large Toilet มา Large Toilet หรือจะสู้แมวเป้า Toilet เอ้ยไม่ใช่ Large แมวเป้า ว้าเรียบร้อยตายกันหมดทั้งนี่เลย ทั้งแถวเลยโดนแมวเป้ากินไปหมด ขั้นต่อไป damage บวกอีก 4,500 cooldown ระยะบวกอีก 10 cooldown ไม่เพิ่มเอ้ากูกำลังจะอัปเกรดหลับอีกแล้ว มามีอะไรเพิ่ม เมื่อกี้เหมือนจะเป็น นี่ปะกลมๆอันนี้ มันเพิ่มมาผมเห็นจะ jetpack มีไฟด้วย ไหวไหมเนี่ยต้องวางตัวเพิ่มไหมเนี่ย วางตัว mutant ผู้หญิงแล้วกัน นี่วางไป Military Mutant Toilet Girl damage ขั้นแรก 2,000 cooldown 0.5 ระยะ 30อู้ทำไมมันดูโหดจัง แล้วก็อัพตัวไหนอัพตัวนี้ก่อน damage เป็น5 damage เพิ่มเป็น 5,000 ระยะ ก็เพิ่มเป็น 40 cooldown เท่าเดิม เหมือนเมื่อกี้จะมีไอ้ด้านหลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็หมวกตรงนี้ปะ เฮ้ยลืมอัพซานต้าอีกละ ดูตัวนี้เก็บเรียบเลยโคตรโหด damage 8,000 ระยะ 55 cooldown 0.2 โอ้โห มันเก่งอย่างนี้เนี่ยสมแล้วที่เป็นตัวเติม ถ้าเติมแต่กากนี่ผมเสียดายนะเดี๋ยวเฮ้ย อุตส่าห์เติมมาตั้ง400 Robux นี่เนี่ย ช่วยยิงช่วยกันยิงหน่อย มาถล่มทลายเลย มาขั้นต่อไป อัน damage ไม่เพิ่มแต่ระยะเพิ่ม cooldown ก็ลดลง คู damage 8,000 ระยะ 65 cooldown 0.1 วินะฮะโอ้โห 0.1 วิ เท่ากับ DPS 80,000 เลยนะเนี่ย ทีนี้เหลือตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิงมือเป็นเลเซอร์เลยเนี่ย เพิ่งเห็น หน้าแบบ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง damage เพิ่มจากเมื่อกี้เรา up 1,200ใช่ไหม 1,200 damage 5,000ระยะ40 cooldown 0.5 อัปเกรด 6,500 damage กลายเป็น 6,875 ระยะเท่าเดิม cooldown 0.5 0.25 วิ โอ้มีกรงเล็บเพิ่มเติมขึ้นมา ตรงนี้ แวง แวง แล้วก็มี2วงด้วย แต่ตัวนี้มีแค่วงเดียวนะอุ้ยทำไมอัพแพงจัง ขั้นต่อไป 12,000นะ อัพไป damage กลายเป็น 10,000 ระยะ60 cooldown 0.2 ตันแล้วอู้ มี jetpack แล้วก็กรงเล็บอีกอันอีก10เพิ่มมาอีก2อัน มันใช่ toilet จริงไหมเนี่ย เขาบอกเป็น toilet นะ แต่ผม ไม่แน่ใจว่าเป็น toilet หรือเปล่า เนี่ยดูสิด้านหลังมันไม่มีแบบ ที่ปิดส้วมเลยทำไม เกม lag เฮ้ย เดี๋ยวเกม lag เกม lag เดี๋ยวลบตัวนี้ทิ้งก่อน ตัวนี้จะได้โชว์ โอ้ วง60แต่ก็ยังน้อยกว่า large laser อัปเกรด large laser นะ อุ้ยทำไมเกมมัน lag เกมมัน lag อะไรขนาดนี้เอ้ย เกมฮัลโหล เลย อุ้ยแต่ผมใกล้ wave สุดท้ายแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมต้องอัญเชิญ Future Large Clockman ไปอยู่ เอาไว้วางสิอุ้ยเกม มี skill ด้วยนะ เดี๋ยวลบตัวนี้ทิ้งก่อนเอ้ยอัปเกรดก่อน ขั้นแรก damage 5,000เฮ้ยเอาติด auto ก่อน ตอนนี้รีวิวเสร็จแล้ว โยนขายทิ้งไป แล้วก็วาง large laser ไว้ด้านหลังไว้กันหลุด เฮ้ยเกม จะแพ้พวกเกม lag นะเนี่ยเฮ้ย โอ้ไม่ ค้างเลย เออ Damage 5,000ขั้นแรก damage 5,000ระยะ40 cooldown 1วิ slow toilet 55% มี skill Lightning Time Stop สายฟ้าหยุดเวลา อัปเกรดขั้นแรก 2,500 โอ้ยเกม damage 12,000 damage เพิ่มมา10,000เป็น 12,000 นะ คูณระยะก็45 cooldown ก็1วิเท่าเดิม ไอ้ slow toilet ก็เท่าเดิม มาอัปเกรดขั้นที่2 5,000 damage เพิ่มมาเป็น 25,000 cooldown 45เอ้ยอะไร ทุยระยะ45เท่าเดิม cooldown ก็เท่าเดิม slow ก็เท่าเดิม มาอัปเกรด 8,000 damage เพิ่มมาเป็น 50,000นะฮะ วิบอสมาแล้ว เอา ฮะ What อะไรครับเนี่ย ฮะรีวิวต่อ <laughs> ยังพูดยังไม่ทันเสร็จเลยเมื่อกี้ damage 50,000ระยะ50 cooldown 1วิ slow toilet เท่าเดิม อัปเกรดขั้นต่อไป ตันแล้วนะฮะ damage เป็น 60,000ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิม slow toilet ก็เท่าเดิมนะฮะเกมอัพโหลดสิเกม เราบอกช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ โหลดช้าอะไรก็ช้ามาก เราเป้าไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้ เออ อย่าค้างอย่าค้าง ตอน ทุกคนก็มาสุ่มได้นะฮะ ผมว่าเซนเนอร์เอ summer case นี่ก็น่าจะดีอยู่ เพราะว่าเขาเอาอีเวนต์คอกออก เอ้ยแล้วแซนแมนมี40,000กว่าตัวแล้วเหรอ มาทีนี้ ผมได้ตัวใหม่มาแล้ว ลองไปขายดูกันหน่อยเฮ้ยกล่องใหม่ <laughs> กล่องใหม่17เพชรเองเหรอ โอ้โหทำไมถูกจังโอ้เขาขายกัน 2,600นั่นเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย ผมลอง ขาย 2,500ดูหน่อยสิ2,500 gem มีคนซื้อไหมไอตัวนี้อะขาย700ผมขาย590ไม่รู้จะได้ทุนไหมเนี่ย <laughs> ฟิวเจอร์ของเมย์ก็ขาย90เองเหรอ ผมขาย85แล้วกัน ขายออกไหมเนี่ยไอลาสคาเมล่ามาเนี่ย หรือว่าผมลดต้องลด แบบ 2,400อะไรอย่างนี้ ขาย 2,600 เลยนะ แต่ผมลดมาตั้ง 200 เนี่ย ผมจะได้เอาเงินไปซื้อตัวอื่น เอามารีวิวแค่สิ ผมจำผิดตัว เอาไว้ผมขายออกแล้วโอ้ เรียบร้อยฮะ ลาก Upgate large laser ผม เติมมายังไม่ถึง1 ชั่วโมงไปซะแล้วโอ้ย แต่ท่านแซนแมน4,000เองเหรอ เฮ้ย เมกบันนี่ไททัน2,800ไม่ทำไมเขาขายถูกกันถูกจังอะแอสโตกันเขามันเก่งไหมอะตัวเนี้ย เอ้า อ๋อลาฟิวเจอร์ของแมน85 บาท เอาล่ะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่าเอ้ย ยังไม่ทันปิดคลิปเลย ได้พอเลตเกิลไปแล้ว590เฮ้ย เอ้า ดูเขาออกมาแล้ว หรือว่ามีคนซื้อไม่รู้อ่ะ ผมสามารถซื้อไททันซิกมาได้ไหมเนี่ย ไททันซิกมาโหดหน่อยอ่ะ มันทำไม damage น้อยจัง damage หลักพันเอง ตัวอะไรเป็นตัวใหม่ๆบ้างอะ ลืมแล้วเหมือนกันข้อมูลแม่นเหรอ ทุกคนอยากเห็นผมรีวิวตัวอะไรก็ขอมาได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ในโอกาสหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย